โอเค
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัตตาพลดีนะคะ วันนี้จะพามาทำสารไล่ศัตรูพืชสุโตจูหรือว่า อี เอ็ม ห้า ค่ะ ส่วนผสมนะคะ หนึ่ง
ยังไม่ซูมอีกบ่ อี เอ็ม
อี เอ็ม หนึ่งส่วนค่ะ สอง เหล้าขาว สี่สิบ ดีกรี หนึ่งส่วนค่ะ ส่วนผสมเท่าๆกันนะคะ สาม น้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนึ่งส่วน สี่ กากน้ำตาลค่ะ หนึ่งส่วน ต่อน้ำ สิบ ลิตรนะคะ น้ำ สิบ ลิตรเราเตรียมไว้ในถังเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็มาดูวิธีการทำค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็เทกากน้ำตาลลงไป คนให้เข้ากันกับน้ำที่เราเตรียมไว้ก่อนนะคะหลังจากที่เราเทกากน้ำตาลลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันกับน้ำเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เหล้าขาวค่ะ ในอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ หนึ่งส่วน แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งส่วนค่ะสุดท้ายนะคะ อี เอ็ม ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ ในระหว่างที่เราหมักไว้นะคะ ในทุกๆวันเราจะเปิดฝาภาชนะเพื่อคน เพื่อไม่ให้เกิดการนอนก้นนะคะ แล้วก็เพื่อระบายก๊าซที่อยู่ข้างในออกมาคนแล้วก็ปิดฝาให้สนิทไว้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ สำหรับอัตราส่วนในการใช้นะคะ เราจะใช้หัวเชื้อที่เราหมักไว้ สิบถึงห้าสิบ ซีซี หรือ หนึ่งถึงห้า ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ ห้าถึงสิบ ลิตรค่ะ ใช้ฉีดพ่นในช่วงบ่ายสามโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ เพื่อให้ได้ผลที่ดีค่ะ เมื่อครบกำหนดแล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปใช้ฉีดพ่นไล่แมลงศัตรูพืชนะคะ แล้วก็จะสามารถป้องกันโรคพืชได้บางชนิดนะคะ อย่างเช่นโรคใบหงิก ใบด่าง เพลี้ยแป้ง และและหนอนใบชาค่ะ และเพื่อให้ได้ผลดีนะคะ ควรฉีดพ่นทุกๆสามวันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าคลิปที่เราจัดทำขึ้นในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ